สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมั่มจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ แอปหมอชนะที่มั่มได้ทดลองใช้แล้วในวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็ประทับใจกับแอปตัวนี้มากนะคะ เพราะว่าความรวดเร็วนะคะของการเช็คอินในแต่ละสถานที่เนี่ยเร็วกว่าไทยชนะเยอะเลยนะคะ จากที่ผ่านๆมานะคะที่มั่มเคยใช้ไทยชนะเนี่ยนะคะ ปัญหาที่มั่มประสบมานั่นก็คือว่าพอทำการสแกนแล้วเราก็รอลิงก์ที่เขาจะขึ้นมาให้ พอลิงก์มาแล้วก็กดที่ลิงก์นะคะ บางครั้งกว่าลิงก์จะมาก็นานมากพอสมควร พอกดที่ลิงก์แล้วเนี่ยนะคะก็ มันก็จะทำการ landing นะคะ มันก็จะทำการโหลด ตัวที่เราเช็คอิน แต่ว่ามันนานมากจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยมั่มซื้อของเสร็จแล้ว หรือว่าทำธุระเสร็จแล้ว พร้อมที่จะเช็คเอาท์แล้ว แต่เปิดเข้าไปดูยังเช็คอินไม่ได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวที่เขาให้โหลด ตัวลิงก์ที่เขาให้มาเนี่ย มันยังไม่สามารถเข้าไปถึงช่องที่เป็นเช็คอินได้เลย แต่วันนี้นะคะ มั่มใช้ แอปหมอชนะนะคะ ขนาดแค่นะคะ มั่มพยายามเอามือปิด QR ครึ่งนึงเนี่ย มันก็ยังสแกนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วมาก พอสแกน QR เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปตรงเช็คอินทันทีเลย แล้วคุณกดเช็คอิน พอกดเช็คอินปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆวงกลมๆ แล้วก็มีหยดน้ำตรงกลาง ก็เขียนว่าเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเขียนว่าปิดนะคะ
Planes in the night sky with you.
คุณก็กดปิด เลยแค่นี้จบแล้วนะคะ ง่ายเร็วกว่าไทยชนะเยอะเลยค่ะ ขอบอกนะคะ
Getting high in the sunrise with you.
ว่ามั่มประทับ ใจมากกับ แอปหมอชนะค่ะ ถาม ว่าเร็วขนาดไหนนะ
Getting through all the bad times with you.
คะ ดูจากไอ้ตรงตัวสแกนหรือ QR ที่มั่มถ่ายรูปมาให้นะคะ มั่ม ต้องไปยืนสแกน
I wasn't missing a thing, no, I do.
หลายรอบนะคะ ถึงได้ถ่ายรูปมาให้ดูเป็นตัวอย่างได้นะคะ
And I wish that I could build a time machine.
ก็ขอ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ มั่มก็ต้อง bye bye กันก่อนนะคะก็เอามาแนะนำกันแค่นี้
'Cause time moves on,
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. I'd